ขอสวัสดีทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mansome Star สำหรับวันนี้นะครับผมเทพจ้ามนะครับจะพามาดูลูกไก่นะครับที่เลี้ยงอยู่นะครับทั้งหมดเลย พาดูลูกไก่แล้วก็ดูการให้อาหารไก่นะครับ สำหรับคอกนี้นะครับจะเป็นลูกไก่ที่เกิดประมาณ5วัน4วัน5วันแล้วนะครับ จะอยู่ที่มีลูกประมาณ6ตัวนะครับ6ตัว สำหรับอาหารที่ให้ก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็น อาหารผสมหลายอย่างนะครับทั้งผักทั้งข้าว นะครับหัวอาหารลำ แต่ที่บ้านส่วนมากจะเลี้ยงแบบนี้นะครับ เพราะว่า จะให้แม่มันเลี้ยงนะครับทดลองให้แม่มันเลี้ยงนะครับ เพื่อประหยัดไฟนะครับเพื่อประหยัด ไฟกกนะครับ ถ้าวิดีโอนี้ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคนเลี้ยงมือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่งหัดเลี้ยงนะครับ สำหรับคอกนี้ก็เราก็เคยถ่ายให้ดูแล้วนะครับสำหรับคอกนี้ ก็ลูกอยู่ที่12ตัวนะครับเพราะว่าเป็น2คอกรวมกันนะครับเพื่อให้ ง่ายนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมหรือเลี้ยงหรือพื้นที่อะไรที่มันจำกัดนะครับเราก็เลยมายุบรวมกันเลยนะครับ อันนี้มันก็ตายอาทิตย์ก่อนนะครับตาย1ตัวนะครับแล้วก็มีตัวป่วย ไก่ป่วย1ตัวนะครับอยู่ในนี้ อาการจะเป็นปีกยาวนะครับปีกยาว ตัวเล็กนะครับเราก็แปลกใจนะครับว่าเอ้าอาหารก็ให้ หัวอาหารกับ ผักกับ หัวอาหารผักข้าวหรืออะไรรวมกันอยู่นะครับ แต่กลับป่วย นะครับอันนี้ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเกิดจากหัวอาหาร โปรตีนน้อยเหรอหรือยังไงนะครับถ้าคนที่มีประสบการณ์และความรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ มีไก่1ตัวนะครับที่ป่วย ต่อมาคอกนี้ก็เคยถ่ายให้ ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ก็อัปเดตนะครับสำหรับคอกนี้ก็มีการตาย1ตัวนะครับ มีการตาย1ตัวเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ จากคอกนี้นะครับจะมีอยู่3ตัวที่เป็นโรค อะไรนะที่เป็น คล้ายๆฝีอยู่ในตาฝีที่ตา จะมีเพราะมียุงมีอะไรเป็นพาหะหรือเปล่านี่แหละ เราก็เลยแก้ใหม่โดยการเอามุ้งเอาตาข่ายสีฟ้าเอา ให้บ้านเรียกว่าแยงนะครับมาล้อมเลยแต่อาจจะไม่หมดอาจจะ ถ้า 100% ก็อาจจะเข้าได้ประมาณสัก 30% นี่เข้าได้นะครับยุง เราก็เลยป้องกัน อันนี้ก็ แต่ก็มีบางตัวนะครับที่เราสังเกตดูว่าเอ้า ทำไมตั้งนานแล้วทำไมมันไม่โต มีบางตัวประมาณ2ตัวนี่แหละที่เป็นแบบเอ้า ทำไมมันไม่โตเหมือนเพื่อนนะครับ แต่ว่าสำหรับโรค ฝีดาษเนาะเขาเรียกว่าโรคฝีดาษนะครับนึกออกแล้ว โรคฝีดาษนี้จากที่เห็นนะครับ มีไก่หนึ่งตัวที่มันเป็น แล้ว แบบมีสิทธิ์จะหายจากที่ผมเห็นนะครับก็คือมันจะเป็นคล้ายๆหนองนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆมันสุกแล้วมันก็ค่อยๆแห้งลงไปเรื่อยๆนะครับแห้งลงไปเรื่อยๆแล้วมัน ก็จะตกเกล็ดแล้วก็หลุดเอาเองนะครับอันนี้ก็เห็นอยู่หนึ่งตัวนะครับที่มันเห็นชัดเจนนะครับว่ามันรอดนะครับ สำหรับคอกนี้ก็เราก็จับขายไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็เลี้ยงไว้ นะครับ เราก็สังเกตดูนะครับสำหรับไก่ตัวผู้ตัวนี้มันขนยังไม่ขึ้นนะครับเราก็เลย ยังไม่เอาไปนะครับ แต่ว่าเอาไปมันก็ได้น้อยนะครับ เอาไปก็ได้น้อยเพราะว่ามันเบาน้ำหนักเบาเพราะเราขายแบบชั่งกิโลนะครับ เราก็เลยว่าระหว่าง ขายเยอะกับ ให้มันระหว่างขายสะ4 เดือน5 เดือน6 เดือน กับรอให้มันเต็มที่แบบสุดเลยอะไรมันจะดีกว่ากันเนาะ อันนี้จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่เราเลี้ยงไว้อยู่ นะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ส่วนมากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็จะปล่อยออกข้างนอกนะครับ ให้มันไข่ตาม ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็จะออกลูกแล้วเราก็จะมาขังไว้นะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นคอกอีกคอกหนึ่ง คอกนะครับอีกคอกหนึ่งที่เป็นคอกแรกที่เริ่มขังนะครับสำหรับคอกนี้ ไก่จะเหลือประมาณ 7-8 ตัว 9 ตัวประมาณนี้แหละครับ อันนี้ตัวสีแดงนี้จะเป็นตัวรุ่นแรกที่เราจะทำพันธุ์นะครับเราก็เลย เก็บเอาไว้นะครับเก็บไว้ทำพันธุ์ทำพ่อพันธุ์ต่อนะครับ กลัวว่าไก่ข้างนอกพ่อพันธุ์ตัวนั้นจะ เป็นอะไรไปนะครับเราก็เลยเตรียมการไว้ แล้วก็เราก็มีการเอาไว้เอาตัวแม่ไว้ด้วยนะครับตัวเมียไว้ด้วยนะครับ นี่ไก่กลัวๆอยู่นะครับ สำหรับการให้อาหารนี้ก็ส่วนมากก็จะเหลือบ้างนะครับเหลือ แต่ว่าค่อนข้างเลือกกินนะครับข้าวเปลือกเป็นข้าวที่มัน ถ้าให้เยอะก็เหลือ แต่ว่าจากที่ทำการทดลอง มาก็คือ เราจะให้อดอาหารจะดีมากนะครับ ถ้าแบบอดอาหารไปเลยแบบอาจจะเป็นช่วงเย็น แล้วช่วงเช้าให้หรืออาจจะให้สายใกล้เที่ยงอะไรประมาณนี้ เราก็เอาข้าวเปลือกให้ด้วยนี่จะหมดนะครับหมดกิน นะครับ อันนี้ สำหรับจากที่สังเกตมานะครับเราก็แก้เข็ดไก่นะครับ ไก่เลือกกินนะครับ แต่ว่าเลี้ยงแบบขังส่วนมากจะไม่ค่อยอ้วนนะครับ จะไม่ค่อยอ้วน แต่ว่าข้อดีคือจับง่าย จับขายง่ายมากนะครับ แป๊บเดียวจับได้แล้วนะครับ แต่ข้อเสียคือมันไม่อ้วน ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่อ้วนถ้าอยากให้อ้วนก็ต้องซื้ออาหารเสริมอะไรมาให้อีก ก็จะยุ่งยากอีก หมดงบอีกนะครับ อันนี้ เราก็เลี้ยงตาม ที่เรามีนะครับ ไก่ตัวนี้ ไก่ตัวผู้ตัวนี้เดือก็ยังไม่ออกนะครับ ไก่ตัวผู้ตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวนี้ ประมาณ เกิดประมาณเดือนตุลาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ประมาณนั้น ต่อมาจะเป็นคอกอีกคอกหนึ่งนะครับ คอกสุดท้ายของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไก่คอกนี้จะตื่นสักหน่อยนะครับ แต่ว่ามัน ขนาดตัวก็ไม่เท่ากันนะครับ มันก็มีไก่แคะไก่อะไรด้วยนะครับ บางตัวก็ใหญ่ บางตัวก็เล็กนะครับ ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่ว่าเราเลี้ยงแบบปล่อยเนาะแน่แบบขออภัยนะครับ แต่เราเลี้ยงแบบขังนะครับ มันก็เลย ไม่ค่อยโตนะครับ มันก็มีช่วงหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยงแล้วแบบไม่ให้หัวอาหารเลย ก็คือเลี้ยงแบบข้าวเปลือกข้าวสารข้าวเปลือกข้าวสารอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็เลยอาจจะทำให้มันขาดตอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะเราคิดว่าอยากจะตัดงบให้มันน้อยที่สุดก็เลยไม่ซื้อหัวอาหารนะครับ ปรากฏว่าอาจจะเป็นแค่แกนไปเลยนะครับ ไก่คอกนี้ นะครับไก่คอกนี้ก็ไม่ได้ หยอดวัคซีนอะไรเลยนะครับเป็นไก่ที่ไม่ได้หยอดเลยนะครับแต่ว่าให้ วิตามิน B12 บ้างนะครับแต่ช่วงหลังๆไม่ให้เลยนะครับก็แค่น้ำเปล่านะครับรุ่นนี้ แต่ก่อนเคยให้อยู่นะครับ น่าจะอีกสัก3 เดือน น่าจะพอขายนะครับ3 เดือน อยากได้แบบตัวเต็มวัยนะครับ อาจจะทำให้ได้ประมาณสัก โลขึ้นอยู่นะครับ หรือใกล้เคียงโลก็เอา ก็ขอสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการ ถ่ายวิดีโอไก่ นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ